อยากร่ำรวยให้ค้าขาย อยากชิบหายให้ตีบวก แต่วันนี้ผมไม่กลัวความชิบหายหรอกนะ เพราะผมเตรียมงบสำหรับตีบวกเอาไว้ถึง1 ล้านแอสเทอไรต์ ใช่ครับน้องเป็นล้านจริงๆครับ ถ้าตีเป็นเงินนะตอนนี้ 120,000 บาทครับแลกไปให้หมดเลย เดี๋ยวรู้กันเลยครับวันนี้ ว่ากายหงิดจะชิบหายกับการตีบวกใน Ni no Kuni Cross Worlds อัปเปล่าโอ้โหเข้ามาแล้วครับ1 ล้านแอสเทอไรต์จะเฉิดหรือดับอยู่ที่ดวงกายหงิดล้วนๆเลยนะครับในวันนี้มา กูตื่นเต้นว่ะและอาวุธที่ผมจะมาตีบวกในวันนี้เป็นดาบในตำนานที่ผมยังไม่เคยครอบครองครับ ดาบจีโนไซด์ที่อยู่ในกล่องสมบัตินี้ Genocide Blade เป็นดาบ PVP ที่โคตรโหดโคตรอันตรายครับผมดาบ PVP หรือว่าดาบตีคนฆ่าคนนั่นเองครับ ตกเล่มละประมาณ 10,000 บาท แต่ตอนเซิร์ฟเปิดแรกๆเนี่ยตกเล่มละ 50,000 บาทครับทุกคนเราเป็นสุลต่านเก๊เลยต้องรอราคาลงกันหน่อยครับทุกคน ตอนนี้พร้อมแล้วจัดไป 4 เล่มเลยครับ 360,000 แอสเทอไรต์ ได้มาครองแล้วครับ กล่องอาวุธเจโนไซด์เป็นดาบที่ไม่มีในกาชาต้องซื้ออย่างเดียว เปิดหีบเลยครับ โอ้โห กล่องอลังการจัดเอาดาบ PVP เจโนไซด์มาให้พี่4เล่มเลย มาดิกายหงิด number one number ตึงมันกำลังจะเฉิดว่ะโอ้ยอลังการวิบวับมากครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอใส่เลยครับ ติดตั้งเลย ดาบกาชามืดกับแสงบวก 50 แล้วนะ วันนี้ดาบ PVP Genocide ของเราจะไปบวกเท่าไหร่ อยู่ที่ดวงกายหงิดล้วนๆเลยครับ มาดูกัน แต่ก่อนที่เราจะไปตีบวกเนี่ย เราต้องเล่นไสยศาสตร์กันหน่อยครับทุกคน ศาสตร์การตีบวกของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนก็เลือกที่จะไม่ยินคำหัวผู้ใหญ่ตอนตีบวกกับพี่น้องจาวี เพื่อที่จะเสริมดวงในการตีบวก บางคนก็ย้ายแนว หรือบางคนก็เลือกที่จะทอยลูกเต๋าเช็คดวงก่อนตีบวก แล้วก็ศาสตร์อื่นๆ อีกมากมายตามสูตรของแต่ละคน แต่สูตรของกายหงิดอ่ะมันจะไม่ซ้ำใครครับ ในเมื่อมันเป็นดาบ PVP ไหนดูซิเท่ขนาดไหนเช็ดแค่โอ้ยเท่จัดแต่ไม่มีแสงเลยนะครับเพราะบวกศูนย์อยู่ ดูดิ ว้าว ดาบเจโนไซด์ของเราเท่จริงเท่จริง ศาสตร์การตีบวกของกายหงิดในเมื่อมันเป็นดาบ PVP ดาบที่เอาไว้ตีคนโดยเฉพาะนี่ครับ จะทำ damage แก่ผู้เล่นได้แรงขึ้น 12.5% ผมเลยจะให้ดาบเจโนไซด์ไปอาบเลือดคนบริสุทธิ์ก่อนมาตีบวกนะครับ เพื่อเสริมดวงให้กับกายหงิดเพิ่มอัตราสำเร็จ และต้องเป็นเลือดของคนที่แข็งแกร่ง เราจะไปล่า player ที่บริสุทธิ์จาก top 10 สักคนหนึ่งนะครับทุกคนเลือดของผู้ที่ยิ่งแข็งแกร่งยิ่งดี พี่มาละน้อง อยู่ไหนกันจ๊ะ ขออนุญาตเปิดหัวแดงเลยละกันครับพร้อมล่าแล้ว พี่ชาย ขออนุญาตเอาเลือดพี่ชายมาอาบบนดาบ Genocide นะครับผม มาครับผม ขออนุญาตอาบเลือดหน่อยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ดาบ Genocide ของเราตีบวกติดรัวชัวร์สูตรกายหงิด ไปกลับเมืองได้ครับ โอเค ขอให้เทพเจ้าแห่งการตีบวกนำชัยให้กับกายหงิดด้วย เริ่มปฏิบัติการทำดาบ Genocide ให้สุดได้ครับ เริ่มจาก Awake ปลุกพลัง เราเหมามาแล้ว4เล่ม ปลุกพลังขึ้นขั้นหนึ่งเลย มาปลุกพลังขึ้นขั้นหนึ่งก็ทำให้เราเพิ่มปริมาณ damage แก่ผู้เล่นแรงขึ้นมา 1.25% นะครับผม ขั้น 2 ไปต่อ แล้วก็ขั้นที่ 3 โอเคปลดล็อกเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มอัตราแม่นยำอีก 7% แล้วทำ damage กับผู้เล่น 6.25% แล้วนะครับ ไปต่อกันที่ทำ6ดาวเลเวล 30 จ้ะ เตรียมวัตถุดิบไว้หมดแล้ว ยันเลยครับผม ยันเลย เลื่อนขั้นเป็น 5 ดาว โอเค ไปต่อครับผม ยัดไปอีกทีหนึ่งปั๊บ แล้วก็เลื่อนขั้นเป็น 6 ดาวครับผมเรียบร้อยดาบ Genocide ของเรากลายเป็น 6 ดาวแล้วให้มันตันเลเวล 30 เอ้าทองหมดไม่ใช่ปัญหาครับ ใช้เพชรซื้อทองไปเลยป่ะ เรื่องเงียบครับผมมีทอง 5 ล้านแล้ว โอเคครับทุกคนดาบ Genocide ของเรา 6 ดาวเลเวล 30 แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ฮลือโหดที่สุด ตีบวกครับผมจะชิบหาย หรือจะเฉิดกลายเป็น number one number ตึง เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม บวก1ถึง20 ค่อนข้างง่ายครับทำใจให้สบายแล้วกดไปรัวๆจนบวก 20 ครับนรกแห่งการตีบวกอยู่ที่หลังบวก 20 ครับทุกคน เพราะตอนหลังบวก 20 เวลาเราตีแตกมันจะลดทีละ1โอเค อ้าวเฮ้ยแค่บวก9มึงแหก4ทีติด5ทีติดโอ้ล้างไม่ดีแล้วว่ะ ติดสิวะเฮ้ย เฮ้ย เอา โอเคครับผม Genocide Blade ของเราบวก 20 แล้วของจริงเริ่มต้นขึ้นแล้วครับตอนนี้พลังของผมก็อยู่ที่ 1.9 ล้านนะครับทุกคนและไอ้ผมก็อยากขึ้นไป act เป็น Swordsman number one number ตึงกับเขาบ้างถ้าการตีบวกของเราสำเร็จไปด้วยดีพลังเราขึ้น 2 ล้านกว่ากลายเป็นนักดาบอันดับหนึ่งแน่นอนครับทุกคนเพราะงั้นก็เทพเจ้าแห่งการตีบวกช่วยยิ้มให้กับกายยินหน่อยนะพร้อมยังครับทุกคนผมพร้อมแล้วเหลือ 600,000 กว่าแอสเทอไรต์อยากได้สักบวก 50 เหมือนดาบมืดดาบแสงที่เรามีอยู่แล้วถ้ามันเหลือเราค่อยไปซัดดาบมืดดาบแสงให้ขึ้น 60-70 กันครับทุกคนก่อนอื่นเราเตรียมวัตถุดิบเลยตีบวกสัก 100 คลิกแล้วกันครับทุกคนปั๊บแล้วก็หินตีบวกอีก 100 ชิ้นมาดูกันครับว่าตีบวก 100 คลิกกายหงิดจะได้บวกเท่าไหร่หมดไปแล้วนะครับแสนแอสเทอไรต์มาดูกัน มาพี่น้องจาวีผมพร้อมแล้วครับ เป็นไงเป็นการวะเอาว่ะทุกคนตื่นเต้นว่ะโอกาสสำเร็จ 50% ถ้าแตกมันจะลดถ้าติดก็ไปต่อยาวๆจะไปถึงบวก50ไหมวันนี้ก้าวแรกปึ้งโอ้โหมาถึงก็แหกเลยนะครับไอ้ มันจะไม่ลดมาต่ำกว่า20นะครับทุกคน20คือต่ำสุดแล้วป่ะ21 2ทีแรกกูแตกป่ะทีที่3 21เฮ้ย3ทีติดเลยเหรอวะใช่เหรอกูว่าสูตรอาบเลือดคนบริสุทธิ์ของกายหงิด ไม่ใช่แล้วทุกคน มันจะ work จริงเหรอวะเนี่ยเฮ้ย21มาแล้วมาแล้วไหลเลยไหลเลยแตก3ทีติดก็ขอติด2ทีติดโอ้ยเชี่ยกลับมา20แล้วไม่ไปไหนเลยทุกคนไม่ก้าวหน้าเลยโอเค21 22เฮ้ยไม่ต้องมีสูตรเยอะไม่ต้องเปลี่ยนอาวุธสับหลอกอะไรทั้งนั้นซัดเล่มเดิมไปรัวๆแล้ว100คลิกเดี๋ยวรู้กันว่าเป็นยังไงไป22ไปกูก็นำอยู่20 21 22ให้ไปไหนสักทีกูว่ากูผิดสูตรอะไรหรือเปล่าผมผิดสูตรอะไรปะเนี่ยทุกคนเฮ้ยทำไมมันไม่ขยับขึ้น22เลยอะดูดิแหกรัวๆและการหงิดร้อนโอ้โหโอเค22ให้เห็นนะครับ22ให้เห็นนะโอเค23ต่อเลยได้ไหม23โอเคมันมาแล้วมันไหลแล้วทุกคนรอบมันมา24นะครับผม คลิกโอเค แม่งวนเวียนอยู่20 21 22 23 24 22 23 24 21 22 23 24 21 22 23 24 21 22 23 24 24 24 24โอ้ยอ๋อ23แล้ว23 24โอเค25เลยโอ้ขึ้นมา25สักทีเสียไปเท่าไหร่หรอวะเนี่ย พร้อมต่อยังครับทุกคนก้าวต่อไป30 26 23โอเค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 รอมา หยุดทำไมจังหวะนี้26ครับยก โอ้ อ๋อ โอเคหรือผมเสียงดังไหมวะโวยวายไปหน่อยพี่น้องจาวีเขาอายุเยอะแล้วอาจจะไม่ชอบเสียงดังครับ24 23 22นึกว่าจะกลับไป20 23โอเคครับครับทุกคน24ครับทำไมมันวนเวียนอยู่แค่นี้วะเฮ้ยเกินไปเปล่าโอ้ยโอเคโอเคขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ขึ้นอีกอย่าหยุดอย่าหยุด มึงหยุดทำไมวะ ตีบวกที่มือเริ่มร้อนที่หัวโอเคกลับมาเริ่มต้นใหม่ทุกคน ฮะ สวยกูตีตั้งนานกลับมาที่บวก20แล้วก็แตกซ้ำแตกซ้อนร้อนแล้วเจอกันดาบแสงไปเลยซัดเลยครับ51ป่ะโอเคครับผมแหกหมดล้มละลายกูวันนี้ไปขึ้นไป ขึ้นไปโอเคขึ้นไปเลยไม่ไหวแล้วกังหงิดของขึ้นแล้วโอเค49โอเค48โอเค49โอเค48แหกอันเดียวไม่พอกูลามไปดาบแสงแล้วชิบหายทุกคนกลับมา50ให้ผมหน่อยครับผมขอโทษที่ซ่ากลับมา50ให้ผมหน่อยมือกูสั่นแล้วสั่นแล้วโอเคกลับมา50ทุกคนโอเคโอเคไม่เอาแล้วครับไม่ยุ่งแล้วดาบแสงกลับไปที่ดาบพีพีเหมือนเดิมครับทุกคนเริ่มต้นกันใหม่ครับโอเคครับรู้เรื่องรู้เรื่องเลย แหก3ทีติดอะไรวะกลับไปดาบแสงของขึ้น51ป่ะโอเคมาเด้มาเด้มาเด้52มาเด้ เอาวะ54 53 53ให้หน่อย โอเค ขอโทษที่โลภกลับไป52ให้หน่อยโอเคครับ52แล้วโอเคหยุดก่อน52กลับไปที่ ดาบ PVP ครับทุกคน มึง กูเสียไปแสนแอเทอร์ไลท์มึงอยู่ที่20เหมือนเดิม พี่น้องจาวีมึงต่อยกูเปล่าผมว่าเริ่มเหม็นครับทุกคนต้องเล่นเลขไสยศาสตร์หน่อยวะเอาทุกจุด111ครับผมรอบนี้111คลิกมาหินตีโบอีก111โอเคแอเทอร์ไลท์เหลือ400,000 กว่าแล้วใครไปเอาลูกเต่ามาแถวนี้เนี่ยไม่เอาไม่เอาออกไปออกไปคนมาตีบวกเยอะจังดูดดวงไหมเนี่ยซัดต่อทุกคน โอเคโอเค21อุ้ยทองหมดโอ้โหการตีบวกมันใช้ทองเยอะด้วยนะแต่สุลต่านหงิดก็เตรียมเพชรไว้แล้วดิ100แพ็คเอามารับก่อนสัก10แพ็คแล้วกันอย่างที่เขาว่าจริงนะครับอยากชิบหายตีบวกเนี่ยเปลืองจัดเปลืองไม่ว่าถ้าตีบวกลดด้วยนี่คือชิบหายจริงครับผมเสียเงินไม่พอไอตัวกากลงด้วยงอมบอกเลยงอมครับการตีบวกทำให้คนงอมมาเยอะแล้วชิบหายกันทั่วหน้าแต่การหยิบของไม่ชิบหายนะมาไปกันต่อครับผมทอง15ล้านน่าจะตีได้ยาวๆแล้วก็กลับมา20เหมือนเดิมครับผมใจคอมคิดจะก้าวหน้าบ้างไหมโอเค20แล้ว20อีกแล้วจะ20ซ้อนไหมโอเคครับผมมันซ้อนให้ผมครับผมไปครับ23ครับ21เหมือนเดิมทั้งวันทุกคน21 22 3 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 23 23 24 24โอ้กูกลับมา25มาแล้วว่ะดาบเจโนไซด์ของกายหงิดโอเค26แล้วเจอกัน30ครับทุกคน27พี่น้องจาวีครับข้างหลังมีอะไรอยู่อ่ะบอกที่หมอพี่น้องจาวีถึงกับงงไงล่ะงงนี่28ขึ้นนิดหน่อยขึ้นไปขึ้นโอ้ยเชี่ยมึงกลับมาทำไมขึ้นไปดิ จีบวกมันแพงมึงรู้ไหมมึงกลับมา24ทำไม Holy shit ชิบหายอย่างช้าๆ โอ้ยขึ้นสักทีดิวะ25แล้ว26 27สุดเดิมไม่อะไรครับพี่น้องจาวีโอเคไม่ได้ตลาดพี่น้องจาวีไม่ได้ตลาดปั๊บ28โอเคโอเค29 29ไม่เป็นไรมาไกลอยู่มาไกลอยู่27แล้วขึ้นขึ้น push push up โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค9 29 29โอเคโอเคไม่อะไรครับพี่น้องจาวีสูตรนี้ได้ผลทุกครั้งพี่น้องจาวีเผลอแล้วก็จะ เอาวะอย่างน้อยมันมา28แล้วทุกคน29โอเค บวกอะไรนะครับ เอาตี30แล้วมาดิไปต่อ31โอ้ย3032ครับ32ครับ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่โอเคเอาใหม่ของพี่น้องจาวีคือกลับมา20กว่าใหม่จ้าไอโอเค ตุ๊กเก๋คุณเจริญไปกลับมา30อีกรอบหนึ่งว่าผมต้องเล่นสูตรแล้ววะต้องไปตีล่อหน่อยแล้ววะแบบให้มันแหกอ้าวเสือกติดอีก กูตีล่อ กูตีล่อแต่เสือกติด โอเคพอเราตีอาวุธที่ไม่ใช้แตก2ครั้งปุ๊บเราก็กลับไปตีดาบ PVP เจโนไซด์ของเราก็คือ31เอ้ยได้ว่ะสูตรนี้แล้วก็ไปต่อ32กลับมาก่อนกลับมาก่อน31ผมกลับไปตีดาบแสงเหมือนเดิมผมรอแล้วเป็นไงเป็นกันโอเค อุณหภูมิขึ้น 80,000 องศา นี่ผมแหกกี่ทีติดวะเนี่ยโอ้โห เหลือ22แล้วเฮ้ยตลกเปล่า หินที่บวกผมหมดแล้วหมดไปแล้วครับ 200,000 กว่าแอสเทอไรต์ดาบผมบวก22เพื่อหมอไม่ใช่แล้วว่ะแปลกๆว่ะกลิ่นเริ่มเหม็นแอสเทอไรต์เหลือ 300,000 กว่าละดูทรงแล้วน่าจะชิบหายครับทุกคนกลับ20ไหมอ่ะไป อ๋อ โอ เค22โอ้ย เพื่อกูทำเพื่อตีบวกไป200กว่าคลิกบวก20เท่าเดิมเพื่อทั้งวันครับทุกคน 20 22 20 22 24 22 24 22 24 21 22ไปเจอกันดับแสง51ให้ครับทุกคน52ครับทุกคนของขึ้นแล้วกันอีกอ่ะ53ครับทุกคนไปรัวๆครับ54ครับทุกคน54เดี๋ยวกูโลภไปหน่อยโอเคมันกลับมาอย่างไวเลยขอโทษครับคุณปู่จาวีผมหยุดก็ได้ครับกลับ52ให้ผมหน่อยโอเค หยุดทำไมครับน้องๆไปเด้53ไปเด้อ54แล้วก็ไปจบที่55หัวเราะที่หลังดังกว่า54กับไม้หน่อย โอเคไปต่อ เฮ้อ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  ก็มาดิวะไอพี่น้องจาวีเหมือนหล่อขอโทษครับขออนุญาตผมหลานกายหงิดเองเป็นคนมีสัมมาคาราโอเกะขอก้มกราบให้กับลุงจาวีนับแสน60เลยละกัน56แล้วมาเดมาเดไม่เอา55ไม่อยากหัวเราะโอเคที่แบบนี้มันให้กูหัวเราะเอา โอเค56แล้วหยุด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 กลับไปที่ไอ้ดาบนรกจีโนไซด์ต่อทุกคนโอเค21อ๋อ20แล้วอ๋อ21อ๋อ22อ๋ออันนี้คือร้อนนะคลิกลวงนี้คือร้อนนะครับขึ้นไหลไหลไปไหลไปไม่ต้องหยุดไม่ต้องมองกลับมา25ต้องแบบนี้ดิเฮ้ยอะไรกูหมดโอ้หินที่บวกหมดเฮ้ยนี่ผมใช้ไปไวขนาดนี้เลยเหรอเหลืออะไรแล้วเท่าไรผมทุกคน 2,400 ทุกคนจะหมดแล้วว่ะเฮ้ยฮัลโหล จีโนไซเบสผมมันยังวนเวียนอยู่20 30อยู่เลยโบ โอเคแกนป่าแกนป่าแกรนป่าโอ้ยปู่มาปู่ครับปู่ไปแตะเลข3โอเคตีล่อดีกว่า มาทุกคนตีดาบที่ไม่ใช้ให้มันเสือกติดอีกกูล่อแต่เสือกติดแล้วมันติดรัวๆแล้วมันติดรัวๆกูตีล่อกูตีล่อเนี่ยมันติด4ทีติด5ทีติด What the มันคืออะไรกันครับนี่ทุกคนผมตีล่อ แต่มันติด5ทีติดกลับมาแตก2ทีติดแล้วแล้วจากนั้นเราก็ไปบวกดาบจีโนไซด์ต่อแล้วก็ขึ้น31ครับทุกคน31ครับเป็นไงครับผม32ครับพอ32เสร็จเราจะหยุดโอเค32เสร็จหยุดเรากลับไปตีล่อต่อครับผมเข้าสู่แล้วนะเข้าสู่ไป22เอาเสือกติดไก่23 23ครับผมแล้วพอมาลงมาเหลือ22เราจะกลับไปตีดาบจีโนไซด์สุดลับสุดลับสุดลับ22แล้วนะทุกคนซัดดาบ PVP จีโนไซด์ต่อ33ทุกคน33 33แล้วผมแล้วก็ซัดไปอีกทีนึง34แล้วเดี๋ยวซัด35ต่อเลยโอเคแต่มันไม่ให้กู34ครับผมมันก็กลับไป32แล้วก็ขึ้นไป33ใหม่33 สูตรกูตีรัวแล้วตีรัวแล้วไม่ต้องมีสูตรเยอะมึงขึ้นไปเจโนไซด์มึงขึ้นไปโอเค35 35ปูจะวิจัยให้หลานด้วยปูโอ้โหปู หลานขอขนาดนี้ปู ดาบแสงเจอกันเจอกัน เจอกันโอเคร้อนเบิ้ลร้อนเบิ้ลครับช็อตนี้โอเค56ไป57ดาบแสงทะยานไปน้องทะยานไป ทะยาน อุ้ยมึงเป็นอะไรอะมึงค้าง56อะทะยาน ไป ไปขึ้นไป ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก58 59แล้วก็60ต่อ60ไปเนี่ย60ไปเนี่ย สวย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 มากสุดยอดดาบแสงกู60แล้วว้าวอย่างน้อยกูได้ดาบแสง60โคนอนเบส60การตีบวกนอกจากจะทำให้คุณชิบหายแล้วมันทำให้คุณเป็นบ้าด้วยครับทุกคนจะบ้าไปแล้วครับผมตีติดก็บ้าตีแตกก็บ้าเมื่อกี้มันติดรัวเลยว่ะผมว่ามันถึงรอบที่มันจะแตกแล้วอ้าวยังติดอยู่33ว่ะเฮ้ย33อย่าหยุดอย่าหยุดไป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 35น้อง35น้องพี่น้องฉันพี่อย่าหลานหน่อยอ๋อแล้วกูว่ากูไหลไงมันมาแล้วทุกคนโอ้ ขอโทษที่เหลือง น่าจะไปตีล่อต่อทุกคนแต่ขอเหลืองอีกหน่อย37ครับน้องน้องลาลาเลนหนูหนู37แล้ว38ครับน้องน้องลาลาเลนหนูหนู38ไว้39 39 39 39 39แล้วก็40แล้วจังหวะนี้เอาขาดตอนหินหมดโอ้เสียจังหวะจัดไปอีก120โอเคอัตไลจะหมดแล้วทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วโอเคโอเคเหลือ120,000ทุกคนมากลับไปดีดาบที่เราใช้จังหวะนี้แหละขึ้น40ชัวร์39ทุกคนนับผม39แล้วก็นับตามผมครับ40แล้วเดี๋ยวเสียต่อเลยนะเสียต่อเลยนะโอเคเสียต่อเลยนะทุกคนเสียต่อครับเสียต่อครับ โอเคกลับมาเริ่ม39ใหม่โอเค โอเคไปทุกคนเสียขึ้นขึ้นขึ้นไอ้น้องโอ้มึงไม่ขึ้นไปอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นไปโอเค42คุยกันรู้เรื่องครับพี่น้องจาวี NPC ตีบวกสุดน่ารัก45ให้หลานได้ไหม สวยกูมาแล้ว45มาดิไงต่อดีทุกคนไงต่อดีโอ้โหพลัง 2.1 ล้านโอ้โหพลังจะ2.2 ล้านแล้วครับไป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 ต่อไปต่อเฮ้ยเมื่อกี้ติดไปเยอะแล้วต้องรอกันบ้างครับต้องรอซื้อกันบ้างไปติดอีกแล้วอุ้ยมึงติดเบิ้ลอุ้ยติด3ทีติดแตกดิเฮ้ยเฮ้ย หนึ่งทีติดอีกแล้วโอเคกูบวกแบบขำๆตีล่อมึงขึ้น30ดาบพีผมตีไปเป็น100 เมตรมึงวนเวียนอยู่20อันนี้กูตีขำๆมึงขึ้น30แล้วมึงขึ้น31โอ้ปวดหัวครับทุกคนปวดหัวครับขอพาราหน่อยครับแตกแตกไปแตกกูบอกให้มึงแตกเฮ้ยแตกดิวะดาบพีมี250ครับเดี๋ยวขึ้น46 47 48 49 50พร้อมกันเลยทุกคนพร้อมกันเลยนะ46แล้วนะพร้อมผมมี4ทีนับพร้อมกัน47ครับนับพร้อมกันโอเคกลับมา45เอาใหม่นับใหม่นับใหม่46แล้วก็47แล้วจากนั้นไป48 8เอ้ยเชี่ย4 4 19เอ้ย50ทุกคน เป็นกำลังใจให้กับ channel กดไลค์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 โอ้โห 49ทุกคน แตกรัวเลยนี่ว่า49จาวีจัดให้หลานหน่อย Genocide Blade กายหงิด50ชื่อประกาศนะครับทุกคนชื่อน่าจะประกาศหน้าเซิร์ฟแล้วนะ สวยไป ไป ไปเลยกูไม่กลับมาอีกแล้วพี่น้องจาวีกูได้ของที่ต้องการแล้วครับไปแล้วครับยาฮูขออนุญาตถือดาบ Genocide บวก50โอ้โหผมตีบวกทีจัดนะครับทุกคนชื่อที่ประกาศในเซิร์ฟยังบวก21 22อยู่เลย mission ของเราในวันนี้มันสำเร็จแล้วเราแค่อยากได้ดาบ PP บวก50แต่ดาบแสงเราดันร้อนตีจนมันขึ้น60เฉยเลยว่ะเอาไงดีฮะแต่เราวน loop อยู่ที่นรกบวก20ถึง30เยอะจริงๆนะครับทุกคนโชคดีมากที่เราขึ้นมาถึง50ได้ดาบ PP เนี่ยแต่เรายังเหลือหินตีบวกเยอะมากเลยว่ะเหลืออีก49ทีอ่ะงั้นเราไปให้หมดทุกคนแล้วกูห้าวกูไปดาบแสง61ชิบหายแล้วกูขอ60คืนได้ไหมครับ ขอ60คืนครับพี่น้องจาวีครับโอเค60ไปเอาไงดิ เฮ้ยกูมาไงทุกคน62จุ๊บจุ๊บจุ๊บเบ่งพี่น้องจาวีเชื่อมาจริงมาจริงเอ้ย หยุดไม่อยู่แล้วทุกคนกูหยุดไม่อยู่แล้วโอ้โหกูไม่หยุดวะกูไม่หยุดกูไม่หยุด63 63 63โอเค64 64 64โอเค65 65 65โอ้ย เฮ้ยสวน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 กลับไปสวนกลับไปโอ้ยมึงกลับมาทำไมน้อง63 63โอ้ อะไรอ่ะเมื่อกี้บวก4ไม่ใช่หรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะเฮ้ยมึงบ้าเปล่ามึงแตก8ทีติดเฮ้ยอะไรวะเนี่ยปู เอาโบสิปูคืนมาปูร้อนร้อนกูร้อนจริงร้อนจริงวันนี้ร้อนจริงทุกคนร้อนจัด และสุดท้าย ผมก็ไปซัดดีครับแอสเทอร์ไลท์เรามีเท่าไหร่1,000,000หรอเหลือ10,000ละเจอกันน้อง เจอกันมาเดมา56กลับมากลับมา come back come back come back ในที่นี้คือ come back ไป64นะไม่ใช่50คุยกันรู้เรื่องโอเครอบคืนเมื่อกี้แตกรัวตอนนี้มันจะติดรัวมันจะติดรัวมันจะติดรัวติดเอาไงดีทุกคนกูควรหยุดหรือกูไปต่อควรหยุดหรือไปต่อกูบอก พูดอะไรไม่รู้แต่กูตีไปต่อแล้วโอเค61 62คืน62คืน62กูหยุด62กูหยุด บอก62จะหยุดแล้วไงเพื่อนไปนิดไปนิดไปนิดโอเค ไม่โอ้ยหัวใจจะแตกสลายว่ะโอ้ กลับไป 60ก่อนกลับไป60ก่อน แย่ละ โอ้ย ชิบหายเฮ้ยขึ้นไปดิ ขึ้นไปอีก ไปไป หัวใจจะแตกสลายว่ะโอ้ยนะฮะ60คืนมาให้ผมหน่อยครับขอ60คืนได้ไหมอ่ะหลาน อะไรหมดอ่ะโหเธอไลฟ์หมด ตอนนี้มันเหลือ55แล้วมอเทอร์ไลท์เสร็จแล้วครับเอาไงดีวะทุกคนหรือผมปวนพอแค่55วะแต่เตียวคอนเทนต์หน่อยละกันเตียวคอนเทนต์หน่อยละกัน56ไปอีก กลับมาไวจังวะโอเคกลับรอบมาทุกคนรอบมากลับไป60แล้วผมจะหยุดผมสัญญาคนดูไปแล้วโอ๊ยมึงถอยมาทำไมขึ้นไปน้องน้องน้องขึ้นไปน้องน้องโอ้โหหัวใจแตกสลายมือผมสั่นไปหมดแล้วว่ะทุกคน11ก้อนสุดท้ายทุกคนไปไหนไปกัน ถึงไหนถึงกันแล้วแต่เกมจะมอบให้9ก้อนสุดท้ายของ60ได้ป่ะล่ะจาวีจาวี จาวี จาวีไม่ได้ยินผมวะจาวีน้องโอ้โหจาวีโลก้อนสุดท้ายกลับไปที่60ไปหน่อยจาวีจาวี จาระบีจาระบือจาระบู ไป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 4ก้อนสุดท้ายขอโอ้ยไม่น่าได้ว่ะ56แล้วพอโอเคพอละกินหมดแล้วแล้วก้อนสุดท้ายพอ56โอเคเท่านี้แหละไปหมดตัวแล้วทุกคนถือว่าได้ตามที่เราต้องการครับ53เล่มแต่ตอนแรกดาบแสงของมันไป60กว่าไงแล้วกูโลภเหลือ56ไม่เป็นไร ผลประกอบการไม่แย่ทุกคนไม่แย่ไม่แย่แค่มันจะดีกว่านี้ถ้าเราไม่โลภแต่ช่วงท้ายๆแบบใจไม่นิ่งจริงนะทุกคนแบบอ๋อหวั่นมากแต่ก็มือก็ขยับมือกูตีเรื่อยๆถึงหัวใจจะกำลังแตกสลาย <laughs> จริงครับทุกคนป่ะทุกคนสิ่งที่เราตีบวกแตกทั้งหมดในวันนี้เราได้ใบ cover 4แฉกมา 1,700 กว่าใบนะครับเอาไปอัพพลังได้อัพไปยาวๆเรียบร้อยครับได้พลังมาปลอบใจการตีบวกแตกครับผมขอบคุณวันหลังไม่ต้องนะ อันนี้ออร่าของดาบแสงครับทุกคน เชียดเค ดาบแสงอันนี้ดาบมืดจากตู้กาชาและนี่ครับดาบ PVP ของเราดาบ Genocide บวก50โยโอ้ออร่าเทมาทุกคนโอ้ โหนี่มันราชาแห่งความมืดนี่หว่า จัดทุกคนดูออร่าของดาบดิแล้วเราก็กลายเป็น Swordman number one number ตึงแล้วครับพลังวันนี้เราขึ้นมาประมาณ 300,000 เลยนะครับทุกคนกลายเป็น2,200,000ก็มาดิครับฝากเพื่อนช่วยกันกดไลค์เพื่อซ่อมแซมให้กับหัวใจของกายหงิดที่ร้าวไปนิดนึงแต่ยังไม่ถึงขั้นแตกสลายเพราะสำหรับวันนี้ถือว่าสำเร็จไปด้วยดีอยู่ครับฝากด้วยครับเพื่อนๆโอ้ยดูมือดูมือขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมถึงตรงนี้นะครับ แล้วเจอกัน part หน้าครับผมไปแล้วโชคดีครับ อ๋อถ้าเพื่อนๆอยากมาเล่นด้วยกันใน Ni no Kuni Cross Worlds กายก็อยู่เซิร์ฟอควาเอเรียสนะครับผมมาเจอกันได้เจอกันค่ะ บาย